เอาละครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมที่เข้ารับชมในวันนี้ วันนี้ผมจะมาทำโมเดล โทบิรามะหรือโฮคาเงะรุ่นที่ 1ผมจะไม่ได้ว่าเป็นเซนจูหรือฮาชิ รามะ เป็นโมเดลอย่างแบบคล้ายๆอย่างนี้นะครับผม นี่อันนี้เป็นนารูโตะที่ผมทำไปแต่ว่าผมไม่ได้อัดก็ขออภัยด้วย แต่ว่าวัตถุดิบของเราซึ่งแปลกกว่าโมเดลลังกระดาษนะครับผมนั่นก็คือไม้จริงๆเลยนะครับผมเห็น จากสวนหลังบ้านเนาะ ใครไม่รู้ว่าใครอยากรู้ว่าสวนหลังบ้านผมเป็นยังไงก็ไปดูคลิปที่บักขอดเป็นไข้นะครับผม เดี๋ยวมีตอนท้ายคลิปนี่ ก็จะเป็นแบบว่าไม้เลยนะครับผมเห็นว่ารูปทรงมันดูแบบน่าทำดีนะครับผมอันนี้คือล้างเรียบร้อยแล้วนะครับผมสีมันเลยอันนี้หน่อย นี่นะครับผมเราก็จะเอามาต่อกันโดยใช้ ปืนกาวนะครับผมแต่ตอนนี้ นี่ นะครับผมปืนกาว นะครับ เดี๋ยวเราไป เริ่มหาอุปกรณ์กันเลย
A few moments later.
เอาแล้วครับผมวันเราก็ได้ วัตถุดิบมาแล้วนะครับผมคือลังกระดาษเป็นกล่องนมใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับผมโอ้ยภาพมืดตลอดเลยอ่ะ นี่นะครับผม ใส่ถุงมือเพื่อความ เท่ นะครับผมไม่ใช่เพื่อความอะไรทั้งนั้น นะครับผมถ้าเห็นว่ามันมีรอยยับๆหน่อยก็คือไอ้ขอดกัดนะครับผมนี่เขาเขียนไว้ว่าของเล่นของ บักขอดนะครับผม ภาพคือมืดแท้นอนี่นะครับผม เป็นกล่องเลยนะครับผมคือเทปไปเยอะมากตอนนี้คือ บักขอดออกไปเล่นข้างนอกแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไป ทำกันเลยนะครับผม นี่นะครับผมวันนี้เราก็ได้ทำไปเยอะเลยนะครับผมคือการทำตัวโมเดล นี่นะครับผมฮาชิรามะ นะครับผม ถ้า ผู้ชื่อตัวละครผิดก็ขออภัยด้วย แล้วก็ทำการใช้ปืนกาวเหมือนตัวนี้เป็นน้ำ ไหลมานะครับผม เอามาติดอะไรแล้วเดี๋ยวไป ต่อกันพรุ่งนี้เลยเพราะว่าทำมานานมากนะครับผม บาย เอาละครับท่านผู้ชม โมเดลของเราก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับผมเกินครึ่งทางแล้ว นะครับนี่ เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมไม้จริงหินจริงนะครับผม วัตถุดิบรอบตัวนะครับผม เหลือแค่ประมาณตกแต่งทาสีตรง น้ำตรงนี้ให้มันดูแบบเนียนๆขึ้นนะครับผม แล้วก็ดึงเส้นๆของ ปืนกาวของกาวจากปืนกาวออกนะครับผม นี่ ด้านหลังก็มีสีอะไร ตรงนี้ นะครับผมก็ทาไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะเรา ผมก็ไม่สนอยู่แล้วเพราะว่าผมจะตั้งโชว์แค่ด้านหน้านะครับผมด้านหลังคงไม่มีใครมาสังเกตดูนะครับผมนะ โอเคครับเราก็มาถึงขั้นตอนการทาสีแล้วนะครับผมนะ เราก็จะ หา นี่ อันนี้เป็นที่ทาสีที่ผมเพิ่งทำเมื่อคืน ก็แบบ เรื่อยๆแบบมั่วทั่วนะครับผม มั่วตัว โอเค เราก็จะมาทาสีตรงน้ำนะครับผมเลยใช้สีน้ำเงินกับสีขาวนะครับผมอย่างแรกผม อันนี้สูตรผมเองนะ เอาน้ำก่อนนะครับ แล้วก็ สีขาวนะครับผม แล้วก็สีน้ำเงิน ไปแหละ ครับผมไป นี่นะครับผม เราก็ได้เป็นตัวน้ำของอันนี้นะครับผม กะว่าจะหาไม้มาติดตรงแถวๆนี้ด้านนี้นะครับผมด้านขวาเพิ่ม นะครับผมเพราะว่า มันดูโล่งๆยังไง ก็ไม่รู้นะครับผมมันดู โล่งๆนะครับแล้วก็จะ หาไม้มาติดประมาณ น่าจะประมาณตรงนี้นะครับผม หรือไม่ก็ติดประมาณแบบข้างล่างตรงรูๆตรงนี้เลยเหมือนคล้ายๆถ้ำนะครับผม ฮะ ประมาณนี้เลยนะครับผม เพราะว่าทุกอย่างสวยนะ สำหรับส่วนตัวนะครับผมยกเว้นโมเดล <laughs> มันดู ยังไงไม่รู้สิ โอเคเดี๋ยวเราจะเอามาเทียบกันเลย รุ่น6เอ้ยไม่ใช่รุ่น1กับรุ่น7นะครับผม นี่ อันนี้ก็เป็น นารูโตะ นะครับผมนินจาจอมคาถาด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากครับแค่นี้แหละ เพราะว่า ตั้ง แบบหันหน้าอย่างนี้ไม่ได้สนใจด้านหลังอะไร นะครับผม นี่โอ้ยตัวเอียง ตัวเอียงจะล้มหรือไงเนี่ยถ้ารุ่น1ฮัลโหล อย่าเอียงสิครับถ้ารุ่น1เอาละครับก็เราได้มาแล้วนะครับผมเป็นไม้อย่างนี้นะครับผม ทรงอย่างนี้เลยนะคล้ายๆตีนไก่ตีนเป็ดอะไรอย่างนี้เนาะตรงนี้ยังไม่แห้งนะครับผมเลยดำๆแต่เราจะมาติดกันเลยเพราะว่าตรงนี้แห้งแล้วนะครับผมซึ่งเปลืองกาวมากนะครับผมการทำ โมเดลถ้ารุ่นโฮคาเงะรุ่นที่1หรือฮาชิรามะเซนจู เนาะ นี่มานี่เลย นี่ก็กาวก็ร้อนแล้วนะครับผมแล้วเราจะ ใช้กาวไปเลยนะครับผมแล้วก็ติดกับไม้ตรงประมาณท่อนตรงนี้ นะครับผมเดี๋ยวเราจะติดประมาณ ให้ดูก่อนมา นี่ประมาณอย่างนี้ นะครับผมมืด โหมันจ้าซะเหลือเกินด้านหลัง นี่นะครับผม แล้วก็จะติด สายไม่ถึง แล้วก็จะติด เลยนะครับผม ติดกับไม้สดๆเลยนี่นะครับผม ไม่พูดเรื่องทำเพลง โอเค แค่นี้ก็ไม่พอครับเราจะติดประมาณแบบ ตรงซอกๆด้วยนะครับผมเพื่อ ให้มันแน่นๆนะครับผมมันจะได้ไม่หลุดง่ายนะครับผม นี่ แล้วเราก็จะปิด สวิตช์ กาวแท่งตั้งยาแต่ใช้ กระติดหนึ่งนะครับผม ดูดิ สุดยอด โอ้มาจ้าซะเหลือเกิน นะครับผมเดี๋ยว ประมาณนี้นะครับ พอจะมืดก็มืดเกินจะจ้าก็จ้าเกิน แสง นี่ นะครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยยัง นี่ ยังมีเส้นอันนี้อยู่นะครับผมเป็นเส้นเหมือนแบบเวลาเราติดกาวมันก็จะติดมาด้วยนะครับผม มัน ไม่เห็นนะครับผมในกล้องอาจจะไม่เห็นเนาะ เพราะว่าเส้นเล็กมาก นะครับต้องดึงออก โอ้ยเยอะแทบวะ นะครับ ตรงน้ำก็จะมี ติดหินมั่งนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับผม นี่ เราไม่ได้ขายให้ใครอยู่แล้ว นี่หนักมากเลยนะครับผมพอเทียบกับอันนี้แล้วก็ใหญ่มากด้วยนะครับผม ผมอาจจะเพิ่มไว้ใน playlist นะครับผมแบบ ว่าการประดิษฐ์อะไรอย่างนี้นะครับผมรวบรวมไว้ในนั้นเลยนะครับผมอาจจะมีการประดิษฐ์ครั้งต่อๆไปอาจจะเป็นโมเดลอย่างอื่นนะครับผมหรืออาจจะไม่ใช่โมเดลแต่ว่าเป็นแบบสิ่งของเช่นหน้ากากหรือว่าอาวุธนะครับผม นี่ ประมาณนี้เลย สำหรับผมคือมันสวยมากๆนะแต่นี่มันก็ยาวเกินอ่ะ โอเคครับผม ก็ จบลงเพียงแค่นี้นะครับผมส่วน คลิปถ่ายอันนี้เต็มๆเดี๋ยวผมจะลง ต่อจากคลิปนี้เลยนะครับผม ตอนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายยูฮู ส่วนอยากติดตามช่องไหนหรือช่องที่ผมแนะนำตรงนี้กดติดตามได้ส่วนนี้คือคลิปอื่นๆอีกมากมายที่ผม ให้ผู้ชม อยากดูก็กดไปดูกันได้นะครับผมก็ถ้ามีเสียงดังไปหรือเบาไปก็ขออภัยด้วยแล้วก็ถ้าเสียงคลิปนี้มันมีเสียงอะไรมาแทรกก็ขออภัยด้วยเช่นกันนะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย